สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ และสำหรับวันนี้แม่วีก็จะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะที่จะมาบำรุงคุณนายตื่นสายหรือว่าแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ พร้อมกำจัดไล่มดไล่แมลงไล่เพลี้ยต่างๆนะคะคุณผู้ชมมาดูนี่สิคะอ่านี่เลยขาวๆแบบนี้นะคะ เพลี้ยนะคะนี่เลยจ้ะ เพลี้ยมารบกวนอีกแล้วนะคะ นี่ก็เป็นมดแมลงนะคะเต็มเลยค่ะเต็มกระถางเลยนะคะเห็นไหมคะมดแมลงเต็มเลยค่ะนี่เลย เต็มเลยไหมคะเห็นไหมคะมดแมลงนะคะแล้วก็มีเพี้ยนะคะเพี้ยขาวๆแบบนี้นะคะ นี่เลยมารบกวนต้นคุณนายตื่นสายนะคะทำให้ต้นคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้ของแม่วีนะคะ ไม่สวยไม่งามไม่สมบูรณ์นะคะนี่เลยค่ะก็จะมีใบเหลืองใบเหี่ยวนะคะไม่มีดอกเลยค่ะนี่เลยค่ะเพราะว่าพวกศัตรูพืชนะคะจะมาคอยทำลายเลยค่ะนี่เลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะแม่วีก็จะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับที่จะมาบำรุงแล้วก็ไล่มดไล่แมลงนะคะที่อยู่ตามกระถางนะคะพวกเพี้ยต่างๆนะคะอ่าจะเป็นสูตรไหนวิธีไหนนะคะ เราไปเริ่มทำเลยค่ะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำซาวข้าวเนาะน้ำซาวข้าวคุณผู้ชมอย่าทิ้งนะคะสำหรับน้ำซาวข้าวนะคะก็จะช่วยบำรุงให้ต้นไม้ของเรานะคะโตเร็วแข็งแรงลำต้นอวบนะคะใช้กับพืชผักได้นะคะแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับเรารดทุกวันได้เลยนะคะสำหรับน้ำซาวข้าวนะคะ แล้วก็เป็นกระเทียมค่ะคุณผู้ชมกระเทียมนะคะ แม่วีก็จะใช้ประมาณ สี่ถึงห้า กลีบนะคะ สำหรับกระเทียมนะคะก็จะช่วยกำจัดไล่มดแมลงศัตรูพืชนะคะที่อยู่ตามต้นไม้ของเรานะคะแล้วก็บำรุงพืชของเราได้ด้วยนะคะ และสำหรับที่เราจะไล่มดไล่แมลงนะคะเพราะว่ากระเทียมของเราก็จะมีกลิ่นฉุนร้อนแรงนะคะแสบร้อนนะคะพวกศัตรูพืชก็จะ ไม่ทนไม่ไหวนะคะก็จะหนีไปได้เลยนะคะ สำหรับกระเทียมคุณผู้ชมก็ตำ ตำให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะหรือจะทุบทุบเอาก็ได้นะคะ จากนั้นแม่วีก็จะใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะช่วยตรึงไนโตรเจนลงสู่ดินนะคะเพื่อที่จะปรับสภาพดินของเรานะคะทำให้ดินร่วนซุยดินดีนะคะเมื่อดินดีแล้วยังช่วยบำรุงต้นไม้ของเรานะคะบำรุงรากนะคะให้แข็งแรงโตเร็วด้วยนะคะ และสำหรับขั้นตอนแรกนะคะแม่วีได้ตำกระเทียมไว้แล้วเนาะตำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะ นำน้ำเปล่าหนึ่งลิตรเลยค่ะ น้ำเปล่าหนึ่งลิตรมาแบบนี้นะคะ แล้วก็นำกระเทียมลงไปเลยค่ะคุณผู้ชม กระเทียมลงไปเลยผสมกับน้ำเปล่าหนึ่งลิตรเลยนะคะ จากนั้นเราคนนะคะให้กระเทียมนะคะ ให้สารที่อยู่ในกระเทียมนะคะ ละลายออกมาให้มากที่สุดนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วเมื่อเราคนได้แบบนี้นะคะ สีของกระเทียมก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เป็นสีขุ่นๆหน่อยนึงนะคะ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะนำกรองนะคะ กรองใส่ น้ำซาวข้าวนะคะ นี่เลยค่ะ และหลังจากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะ เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ ผสมลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็คนทุกสิ่งให้เข้ากันเลยนะคะ และหลังจากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะ ตักใส่ฟอกกี้นะคะ หรือที่ฉีดพ่นก็ได้นะคะ ตักใส่เลยนะคะ เราจะนำไปฉีดพ่นนะคะ ต้นคุณนายตื่นสายนะคะ เพื่อบำรุง ให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงไม่โทรมนะคะ แล้วก็ยังขับไล่มดไล่แมลงต่างๆได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แม่วีจะใช้ฉีดพ่นนะคะ สูตรนี้นะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเลยนะคะ บำรุงด้วยนะคะ ไล่มดไล่แมลง พวกเพี้ยต่างๆนะคะ ศัตรูพืชนะคะ คุณผู้ชม จากนั้นเราก็ปิดฝาเลยนะคะ แล้วเราก็นำไปบำรุงต้นคุณนายตื่นสายได้เลยค่ะ แล้วแม่วีก็จะมาใช้สูตรนี้เลยนะคะกำจัดมดแมลงเพี้ยต่างๆนะคะ พร้อมบำรุงแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะ มาเลยค่ะ เรามาจัดการพวกเพี้ยเลยค่ะ นี่เลยค่ะ พวกเพี้ยมดแมลงนะคะ เพราะฉะนั้นเราฉีดพ่นเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ฉีดพ่นลงไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะแม่วีก็ใช้ฉีดพ่นนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ เราควรจะฉีดพ่นนะคะ ช่วงเช้านะคะ เช้ามืดนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นนะคะ เย็นประมาณ ห้าหกโมงนะคะนี่ค่ะ เราใช้ฉีดพ่นเลยนะคะ เพราะว่าพวกมดแมลงเพลี้ยต่างๆนะคะ จะชอบออกหากินนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเย็นๆหรือว่าช่วงเช้ามืดนะคะ เราฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นให้ทั่วเลยนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ แพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายของเรานะคะ ก็จะได้ออกดอกดีนะคะ มีลำต้นที่เขียวอวบแข็งแรงนะคะ พร้อมไร่มดไร่แมลงนะคะ ที่อยู่ตามกระถางเลยค่ะ เราฉีดพ่นลงไปเลยนะคะนี่ค่ะ ฉีดพ่นไปเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปบำรุงแล้วก็ไล่มดไล่แมลงได้เลยนะคะนี่ค่ะคุณนายตื่นสายของเราก็จะได้มีดอกสวยๆงามๆนะคะ มีลำต้นที่เขียวอวบแข็งแรงนะคะ ค่ะและสำหรับสูตรนี้และคลิปนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์นะคะ คุณผู้ชมชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ